เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับแล้วก็มาแชทโลก EP 1นะครับมาดูกันมา ว่าเราจะสามารถไปเล่นตีไหนได้บ้างนะฮะ มายับมาตีนี้ครับ
23 ไม่แก่กันเหรอ เอ้ย23ป่ะพี่23ไหมพี่อาร์ต
ขอเล่นด้วยได้
23 23
ไหม
ผมเพิ่ง11เอง
ครับพี่
11 เหรอ
ไปครับ
ใช่
เออ
ก็มาแล้วอ่ะเอาแล้วอ่ะ
ได้
มาทุกคนแล้วกดแล้วครับ
ถ้าผมปอดไม่แต่งเสียงมันจะเป็นแบบเด็กน้อยอะ
เราจะไหวหรือเปล่าครับ เอ้ากลับมาเฉยไปงั้นลง เลยอ่ะบอกเลยไม่วัดด้วย กลับมาก็ลงเลย
ผมเล่นกันไม่เก่งพี่ต้องแพ้โดแล้ว
เขตทหารบายเขตทหารโอ้โห
โอ้โหพี่
ตีอย่างเยอะเลยทุกคน
โอ้โห
ยอมไปพี่พี่
เล่นไหวไหมเนี่ย เราเล่นข้างเมืองก่อน
อย่าไปหวั่นพี่
เดี๋ยวจะลงบ้านนี้นะ
วันละ
อย่าไปหวั่นพี่
ไปครับทุกคนเพื่อนจะไหวหรือเปล่า
ผมลงมาแล้ว
มีหลายตี้อยู่นะทุกคน
อ๋อเยอะที่ไหนไปที่ไหน
ไม่ไหวก็
โอ้โห
ลงละ
ไม่รู้อะ
รู้เลย
ปืนละ
ไม่ลงไม่รู้นะเพื่อน
ผมได้เข้าไป
ที่รู้เอาเพื่อนเอาปืนไปเดี๋ยวเราเอา
ยอดเลยลูกพี่
กระสุนมาเนาะ
ผมถึงตัวตน
AC ว่ะ
เลย
เพื่อนเบอร์ 2ขึ้นท้าทุกคน
โอ้โห
เดี๋ยวไปช่วยก่อน
ตัวมีตัวมีตัว
ไหวหรือเปล่าเพื่อนเขาไหวหรือเปล่า
อืม อืม อืม
ดาวนะทุกคนนะ
แล้ว
ไม่ตาย โอ้โหเชื่อ
นี่ครับทุกคนเราเก็บไปหนึ่ง เกมนี้เราเก็บไปหนึ่งเราสามารถแบบเพื่อนไปได้หนึ่งคน
วัน
เฮ้ย แต่เราต้องแบบสี่คนไง ไปครับทุกคนในนี้จะมีเปล่าเอ้ยมีครับทุกคน
เอ้ยตัว
ลาไปอีกหนึ่งครับ
เอาไหนอะ
Double kill.
ตาย โอ้ยหนึ่งเจ็บเงียบเลย
เอ้ยทุกคนช่วยด้วย
เอ้ยเจ็บแล้วพี่เจ็บแล้ว
ถอยกันนะทุกคน ถอยก่อนนะครับทุกคนถอยมาตั้งหลักก่อน
โอ้ข้างบนมี
แล้วตอนนี้มีตัวด้านบนผมไม่มีระเบิดนะ
มันลงมาแล้วพี่อาร์ตมันลงมาแล้วข้าง
มาครับทุกคน มาครับทุกคนมันมาทางนี้นะ
ขอบคุณนะ
ไปฝั่งนู้น
ดาวทุกคนดาว
ดาว
ดาวอีกหนึ่งนะครับทุกคน
Triple kill. ไปที่คลังแสง
เราได้คลังแสงมาครับได้กุญแจคลังแสง
พี่เอา MP ชั้นสอง
ไปไหนแล้ว
ดาวตายด้วยพี่
ตอนนี้เราคิว3นะทุกคน เราจะสามารถเปลี่ยนเพื่อนได้หรือเปล่าตอนนี้คิว3แล้ว
ของอยู่นี่
มีตัวเอาอยู่มีตัวเอาอยู่นะครับทุกคนหมดจะเข้าหลังนะให้เพื่อนเข้าหน้าไปก่อน เขาดูทรงจากทรงนี้น่าจะของเยอะ น้องตัวนี้มาผมเข้าหลังเลยนะครับทุกคน เนี่ยทุกคนนะดาว
โอ้โห หนึ่งคน
ไม่ได้ล้านะ
Quadra kill.
เฮ้ย เก็บเรียบเลยอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนบอกเก็บเรียบเลยอ่ะ
เบอร์หนึ่งเก็บเรียบเลยเกิน
เฮ้ยเพื่อนบอกเวอร์แล้ว เพื่อนบอกโปรมั้งเนี่ย สักพักนึงโดนดับ ฝัน
นี่ airdrop ฉัน
เฮ้ยข้างแสงพี่ข้างแสง
ไปที่คลังแสง
ไปข้างแสง
ตามมา รับ
มาทุกคนเราไปเปิดข้างแสงเพื่อนนะ
รับทราบ
อุ้ยสกา
มาเพื่อนตามมาเพียบเลย
สกาแดงพวกนั้นน่ะ เฮ้ยใช่
ใช่
เพื่อนรีบเปิดเพื่อน สกาเสื้อ
เฮ้ยสกาสามนะทุกคนเราได้ไว้เพื่อนไม่ได้นะเฮ้ยทำไมเราต้องไว้ด้วยเนาะ
อ้าว เดี๋ยว
<laughs> เราแย่งเพื่อนมาแบบตึงๆเลย ใช้
เฮ้ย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 
โอ้โห
เฮ้ย
มีเหรียญตั้ง2,500ทำไมแปลกๆโอ้โห เอางี้นี่เอง
เฮ้ยผมได้ว่าไม่ติดอ่ะทุกคน กดดันนะตอนนี้กดดันนะ
เฮ้ย
ขอให้ไม่โดนขอให้ไม่โดนยิง
พี่มีไอ้วอลไปเก็บศพ
หวังว่าน่าจะไหวนะทุกคน
ไปเก็บเหรียญผมได้ ฝากเก็บด้วย2,500
ถ้าไม่รอดก็น่าจะมีเกมที่สองแล้วทุกคน
เพื่อนถอยเลยเพื่อน
ผมตามมาหาเพื่อนละแล้วเพื่อนเพื่อนก็
ถอยเลยค่ะ
ให้เพื่อน
น่าจะมาหาเราเหมือนกัน
มาชุบก็ได้
ผมใช้ระเบิดรอเลย
งั้นเบอร์หนึ่งยื้อไว้ก็ได้
จะ
อ๋อ
โอ้ทุกคนผมโดน มุมสูงก็มา
ดีวะ
เบอร์หนึ่งข้างเมีย
มุมสูงก็มามุมใกล้ก็มา โหมาทุกตำมา
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
ทุกที่นะทุกคน
กิลคูลดาวอยู่
เออติดทุกคนติดก้อนหิน ชิบหายละเพื่อนโดนลุม
โอ้โห
มาทุกคน
นี่เบอร์หนึ่งแม่งพลิ้วจัดเลย
Dominating.
ระวังนะตรงไอ้วอแถวต้นไม้
อุ้ยมันน่าจะคุณภาพกันแน่
ที่เดียวกัน
Unstoppable.
ด้านหลัง
อุ้ยไม่ไหวทุกคน โอ้โหบ้าจริงทุกคนเกมนี้
เรา
บวกก็ยังดีกว่าลบแต่ว่า
ไม่ไหวจัดทุกคน
บวกสาม
แต่ยังดีนะทุกคนบวก 32นะ
ไม่ เป็น
ไป
คิว6นะทุกคน ยังไหวนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ดอกแม่ทัพมันตายบ้าเปล่า เสียงก็น่ากลัวเหลือเกิน มาทุกคน เกมนี้ไม่เดือดอะเหมือนไม่เดือดเลยนะทุกคนเหลือ37คนละวงตั้งเยอะอะ วงตั้งใหญ่นะทุกคนนะ M24 ทุกคน มาทุกคน กระเป๋าผมเต็มแล้วทำไมรู้สึกเหมือนฟาร์มของไม่ค่อยฟูนะแต่ว่าพอเล่นอยู่ เฮ้ยตรงเพื่อนมีตีน
ไอ้ตีนขึ้นอ่ะ
ตรงน้องเหรอ
เฮ้ยเบอร์สาม
เอา
ใช่
เบอร์สามมีตีน เฮ้ยมีคนชุบกันอะไรวะเนี่ย
ไหนวะ
เกิดอะไรขึ้นเอ้ยผมเห็นอะไรวะตะกี้
เนี่ยตีนขึ้นเนี่ย